หมึกกระดองหมึกกระดอง
ปัดฝุ่นหน่อย เอามาล้างน้ำ ลองลงน้ำดูครับผม จะได้มั้งไหม หมึก มาแล้วก็ไป ไป ไม้พายเรือคายักมันแปลกๆไม้พายกวนขนมมาก่อน มีคนตก ตลอดนะฮะใต้สะพาน ยาวไปเรื่อย ตัวแรกครับผม หมึกหอมไซส์กำลังสวย ที่สองก็ขึ้นมาแล้วครับผม
สรุปวันนี้ก็ได้มา2แต้มครับผม พายเรือเล่นสนุกสนุก แต่คนอื่นเขาได้กันเยอะนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้เอามือถือถ่าย กลัวมันตกน้ำ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงช่วงนี้ ท่านใดชอบกิจกรรมพายเรือเล่นก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมจะมีวิดีโอต่อไปแน่นอนครับ